ปลาข่อ ปลาเข็ง ปลาดุก
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูคุณย่าจับปลานะคะ
ไถ
จับปลาดุกน้อย
ไปจับมันย่อยๆ จ้า เขาว่าเพิ่นไปไส ว่าเห็นหัวผู้ใดออมแอมออมแอมอยู่
ขึ้นไปพู้นอีกแล้ว เอาบ่ทัน ไปยัง
ไอ้เด้ เด้ ย่อย
ๆ เอาบ่ทันเอาว่ะ ว่าเพิ่นให้สระบ่วะ
อ๋อ เนี่ย หลุด หลุดมือ นั่น
ไปบ่ได้ นี่ อุ้ย ปลาน้อย ปลาใหญ่ นี่ถาม
ใช่ล่ะ จุ๊บ
ให้สระ นี่ ให้สระเอา ย่านปลากินเบิด โอ้ นกกินเบิด
นี่ ทุน อุ้ย อุ้ย มันยังนึงจะย่อย
อยู่หอยตีนเต็มเลยแม่ว่า
กระโดดได้
พุ่นนะ พุ่นนะ โดดขึ้นนะ
นี่ มันโดดขึ้นเนาะ เดี๋ยวจะลัดหัวมัน
พุ่นนะ
อุ้ย อะไรล่ะ
พุ่นนะ ไปทางพุ่นเนี่ย
นี่ เบิ่ง เบิ่ง พี่น้อง มันโดด จุ๊บ นี่ เฮ้ย หลุดมือ อะไรล่ะ เฮ้ย ทุน ทุน นั่นมันโดดแน่ ทุน โอ้ย คนมากกับบ่ได้ บ่คิดว่าสิมาจับปลา <laughs> จับ โอ้โห มันเร็วมากเลยพี่น้อง จับบ่ทัน
มีคนบ่มาเด้อนะ
เห็นบ่นี่ เห็นบ่
ตอนนี้เขาไปกินเหล้าโชว์กันเนาะ มือก็ยังก็บ่อยู่อยู่มือเลย
มีแต่ปลาซิวหน่อย เราจะมาดู
ไปว่าเป็นขีดเลยนะ
เขาคงหักมันเลยล่ะ ถืกดาคอจักหน่อย
เยี่ยม
เสื้อขาวนำ บวกหน่อยเดียวเอง บวกมันนี่ บ่มี มันจะปลาเข็ง
กินเขาแล้วเห็นมันมาสะเอาบนหันหรอวะ
บ่มี
สะเอาได้หลายจังนะ เก็บเอา เก็บเอาแล้ว
โย่ ได้หลายอยู่